น่าจะสองตัวนะครับทุกคน สองตัวครับทุกคน เห็นเงาดำๆอยู่นะครับไม่รู้เงา ใบไม้หรือเงาปูนะครับ หนึ่งตัวครับทุกคน2 ขีดกว่าๆนะครับตัวนี้ตัวเมียนะครับ นี่ครับทุกคน ดูครับหนึ่งตัวครับทุกคนปูดำครับตัวแดงแกร่นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มาเก็บลอบกันนะครับเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 2กว่าๆนะครับนี่ครับทุกคน น้ำลงไปเยอะแล้วครับดูคราบจากต้นไม้นะครับลงไปประมาณ20 เซนติเมตรแล้วครับผมเพิ่งมาถึงนะครับมาทุกคนครับลงมือเลยครับนะครับรู้เลยครับ ครับทุกคน เห็นตัวครับทุกคนสองตัวครับใส่ใช้ได้นะครับทุกคนหมวยแต่ลูกแรกนะครับวันนี้ลูกต่อไปไม่รู้เป็นไงนะครับ น่าจะสองตัวนะครับทุกคน สองตัวครับทุกคน โอ้กัดกันครับกัดกันครับเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ โอ้เดี๋ยวผม เอาไว้ ข้างบนทั้งสองดีกว่าครับ เดี๋ยวมัน ไว้คนละมุมนะครับนี่ครับทุกคนสองตัวครับ ลูกแรกครับ นี่ครับทุกคน สองตัวครับ ผมจะใส่เชือก ผูกเอวไปก่อน ไปต่อครับทุกคน น้ำลงไปเยอะแล้วครับตอนนี้ โอ้โหดูลูกนี้ต่อลูกนี้เงียบกริบครับ เงียบกริบครับลูกนี้ ไม่มีตัวครับทุกคน ไปต่อครับ ลูกนี้ต่อครับ นี่ เห็นเงาดำๆอยู่นะครับไม่รู้เงา ใบไม้หรือเงาปูนะครับ หนึ่งตัวครับทุกคนไปประมาณขีดหนึ่งนะครับขีดกว่าๆนะครับนี่ครับทุกคน นี่ครับ แข็งใช้ได้ครับ ช่วงนี้ปูไม่ค่อยชุ่มนะครับ นี่ครับ ไปต่อครับ วันนี้น้ำเยอะครับทุกคน ลูกนี้เงียบกริบครับ ไม่มีตัวครับ โอ้โหนี่ฝั่งนี้ก็ ดูมันจะเงียบนะครับ มันจะเงียบๆนะครับ เงียบกริบครับไม่มีตัวครับ ต่อครับ ดูลูกนี้ต่อครับ โอ้โหลูกนี้ก็เงียบกริบครับ ไม่มีตัวครับ ดูลูกนี้ต่อครับ ไม่มีตัวอีกแล้วครับ ว่างเปล่าครับ ดูลูกนี้ต่อครับ ไม่มีตัวครับ ดูลูกนี้ต่อครับ ไม่มีตัวครับ มาฝั่งนี้ไม่มีตัวเลยนะครับ ดูลูกนี้ต่อครับ มันจะเงียบๆนะครับ เงียบจริงๆครับไม่มีตัวครับ รังแตนนะครับทุกคน ลูกนี้ต่อครับ ผมไม่มีตัวครับ โอ้ดูเงียบกริบครับ ไม่มีตัวครับ ไปกันต่อครับทุกคน มาดูลูกนี้ต่อครับทุกคน ไม่รู้มีตัวไหมนะครับ หนึ่งตัวครับทุกคน2 ขีดกว่าๆนะครับตัวนี้ตัวเมียนะครับ นี่ครับทุกคน ไม่รู้แข็งไหมนะครับ ยุงเยอะครับนี่ครับทุกคน ไปต่อครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้กันครับ ไปต่อครับ นี่ครับมาดูลูกนี้กันต่อครับ โอ้โหมา หนึ่งตัวครับทุกคน ขีด นิดๆประมาณขีดกว่าๆนะครับนี่ครับทุกคน หนึ่งตัวครับ ไปครับทุกคนไปกันต่อครับ มาดูลูกนี้ต่อครับทุกคน นี่ครับทุกคนเห็นตัวแล้วครับทุกคนนู้นทุกคน น้ำแห้งหมดแล้วครับวันนี้ ทุกคน สองตัวครับ โอ้โหกัดกันครับกัดกัน นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคน วางไว้นี่ก่อนครับไปต่อครับ ลูกนี้ต่อครับ นี่ก็สองตัวครับทุกคน นี่ทุกคน สองตัวครับทุกคน เดี๋ยวหัวแข็งนิดเดียวเดี๋ยวไปอีกครับ นี่ครับทุกคนสองตัวครับ เอานี่ครับไปต่อครับ ตรงนี้นะอีกเหลืออีกประมาณลูกสองลูกนะครับในนี้เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันครับ ผมว่าผมหาไม่เจอหนึ่งลูกนะครับ โอ้โหลูกนี้ ทุกคนครับลูกนี้สามตัวครับทุกคนลูกนี้ครับ สามตัวครับ นี่ทุกคน ตัวนี้ไซส์เล็กนะปล่อยหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ปล่อยครับ ค่อนข้างเกาะแข็งพอสมควรครับตัวนี้ สองตัวครับ โอ้ด้านหลังหนึ่งตัวครับ นี่ทุกคนสองตัวครับไปต่อครับ มาดูลูกนี้ต่อครับน้ำแห้งมาแล้วทุกคนหนูครับหนึ่งตัวครับทุกคนปูดำครับตัวแดงแกร่นะครับ นี่ครับทุกคน2 ขีดได้นะครับไซส์นี้ ตัวแดงกล่ำนะครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนไปต่อครับ ดูลูกนี้ต่อครับ เงียบกริบครับ ไม่มีตัวครับ ลูกนี้ต่อครับเงียบกริบเหมือนกันครับ ไม่มีตัวครับ ลูกนี้ต่อ เงียบกริบครับ ไม่มีตัวครับ นะครับ โอ้โห ดูลูกนี้ต่อครับ ดูเงียบๆนะครับ ไม่มีตัวครับ เสร็จแล้ว โอ้ ดูลูกนี้ต่อครับ นี่ก็ดูเงียบๆนะครับ โอ้โหกินเหยื่อผมหมดแล้วชิ่งนะครับ ไม่รู้ชิ่งไปทางไหนนะครับโอ้โหทางนี้ครับ มาดูลูกนี้ต่อครับลูกนี้ลูกสุดท้ายครับ ไม่มีตัวครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เก็บลอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันวันนี้ครับทุกคนว่าทั้งหมดวันนี้ได้กี่ตัวครับ ไปครับไปดูกันครับ นี่ครับทุกคนสำหรับผลงานของวันนี้ครับประมาณ10ตัวได้ครับ11 12ตัวนะประมาณ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ